بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ เราทุกคนได้ผ่านเดือนรอมฎอนกันมา บรรยากาศหรือสภาพของเดือนรอมฎอนที่เป็นเหมือนมูซิมนะภาษาอาหรับเขาเรียกมูซิมก็คือเทศกาลเนี่ย เวลาถึงช่วงฮัจญ์อ้าวคนที่เขาเคยมีอะไรเขาก็จะรู้ว่าฮัจญ์ต้องเตรียมยังไง เวลาเดือนรอมฎอนเราก็รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเตรียมยังไง แต่ท่านพี่น้องเดือนรอมฎอนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ มีการกระตุ้น ใจของพี่น้อง มุสลิม ให้แสดงออกถึงความมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ เรื่องของการอ่านอัลกุรอาน ไม่มีเดือนไหนที่มุสลิมจะอ่านกุรอานมากกว่าเดือนรอมฎอน จะด้วยกับการกระตุ้นที่บอกว่า เดือนรอมฎอนเป็นเดือนของการประทานกุรอานอ้าวเราก็อ่านอัลกุรอานเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทบทวนกุรอานกับญิบรีลปีสุดท้ายถึงสองจบสองข้อต่ำอ้าวเราก็มีฮัลกอกุรอาน แต่หมดเดือนรอมฎอนกุรอาน อยู่ที่ไหน สิบเอ็ดเดือนนะท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับไม่อยากให้กุรอานหายไป อันนี้เป็นการเตือนกันนะครับว่ากุรอานควรอ่านทุกวัน จานวันละสามอายะวันละห้าอายะอ่านวันละครึ่งหน้าวันละหน้าอ่านแล้วให้อะไรครับ ให้ได้เราอยู่ให้ได้ให้ให้ได้เราให้เราได้อยู่กับอัลกุรอาน แล้วเมื่ออ่านแล้ววันนี้ก็ต้องถามต่อว่า เราจะอ่านวันละสองอายะสามอายะผมเรียกร้องและเชิญชวนก็คืออยากให้มีกุรอานแปลไทยอยู่ข้างๆแล้วก็อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วเราจะรู้เลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราอ่านอัลกุรอานเนี่ยไม่ได้อ่านเพื่อเอาผลบุญ แต่อัลลอฮฺต้องการให้เราอ่านอัลกุรอานเพื่อที่จะให้รู้ว่าอันไหนฮาลาลอันไหนฮารอม อันไหนคือคำสั่งใช้อันไหนคือคำสั่งห้าม อันไหนคือเรื่องของประวัติศาสตร์ อันไหนคือเรื่องของอะไรครับสิ่งที่อัลลอฮฺจะตอบแทนคนที่ทำความดีที่ทำอามันซอและปฏิบัติคุณงามความดีจะได้รับอะไร คนที่อะไรครับได้ทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนปฏิเสธสิ่งที่นบีรอซูลมาเรียกร้องเขาจะต้องได้รับการตอบแทนอะไร อันนี้คือเป้าหมายของการอ่านอัลกุรอานเพราะพวกเราก็จะบอกแล้วในโลกนี้ไม่มีหนังสือเล่มใดที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนอกจากกุรอาน เราก็เชื่อเช่นนั้นแล้วกุรอานก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการอะไรครับ ยกเลิกแต่เพียงแต่อะไรครับ ตัวหนังสืออาจจะมีการเขียนที่เป็นรูปแบบแตกต่างกัน ไม่ได้บอกว่าอ่ะสิบปีที่แล้ว เหตุการณ์ปัจจุบันมันไม่มีสุเราะห์นี้น่าจะตัดทิ้งไปไหม ไม่มี แต่การยกเลิกก็คืออายะหนึ่งไปยกเลิกอีกอายะหนึ่งอันนั้นมี แต่ตัดทิ้งไปสุเราะห์เป็นอายะเลยไม่มีกุรอานก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมสามสิบยุซหนึ่งร้อยสิบสี่สุเราะห์ ท่านผู้ฟังท่านพี่น้องผมเองก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้เรียนภาษาอาหรับแล้วก็ได้อ่านอัลกุรอานเวลาอ่านผมจะไม่อ่านแบบ ครึ่งชั่วโมงยุสหนึ่งหรือวันนี้จานสองยุสไม่ผมอ่านของผมไป ตรงเวลาของผมอาจจะตอนกลางคืนบ้างหลังซุโบฮ์บ้างตอนหลังจากบ่ายบ้าง ก่อนจะนอนนิดหนึ่งอ่านสักหน้าหนึ่งสองหน้าอ่านแล้วก็ดูช้าๆอัลลอฮ์กำลังบอกอะไรเรื่องอะไร แล้วก็ผมไปสะดุดตรงที่ซูเราะห์อัลอังกะบูต ซูเราะห์อัลอังกะบูตผมไปสะดุดยังไงเวลาอ่านไปแล้วถ้าเป็นนักเรียนฮาฟิซ ผมเป็นกรรมการที่จะออกข้อสอบให้เด็กฮาฟิซเนี่ยผมสะดุดก็คือว่าอ๋อซูเราะห์นี้น่าออก น่าออกคำถามถามว่าทำไมน่าออกท่านพี่น้องท่านผู้ชมครับ ตรงซูเราะห์นี้ที่ผมชอบก็คือ วัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาต ในอายะห์ที่เจ็ดนะ แล้วเวลาไปอายะห์ที่เก้ามีอีกวัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตขึ้นเหมือนกันเลย เวลาไปอายะห์ที่ห้าสิบแปดวัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาต ถ้าเป็นเด็กฮาฟิซหรือถ้าเราจะท่องกุรอานเนี่ยเราต้องหาในซูเราะห์นั้นให้เจอก่อนว่ามีที่คล้ายกันน่ะกี่ที่ แล้วเมื่อคล้ายกันกี่ที่แล้วเราก็ต้องเขียนรหัสของเราไว้เลยว่าซูเราะห์นี้เนี่ยมีคำนี้เนี่ยคล้ายกันแล้วเราจะต่อยังไง เพราะในอายะห์นี้วัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตอัลลอฮ์จะกล่าวด้วยกับล่าเหมือนกันเลย ละนุกัฟฟิรันนะ ละนุดคิลันนะฮุมละนุบะฮวีอันนะฮุม ผมกำลังจะเล่าให้ท่านพี่น้องท่านผู้ฟังชมนะครับว่า เมื่อเราเป็นผู้ศรัทธาอีหม่านกับอัลลอฮ์รอซูลศรัทธาต่อวันสิ้นโลกศรัทธาต่อกอฎอกอดัร แล้วเราได้ปฏิบัติอามันที่ซอและอัลลอฮ์จะตอบแทนเราอย่างนี้ครับ หนึ่งละนุกัฟฟิรันนะอันฮุมซัยอาติฮิมวะลีนัจซียันนะฮุมอะฮซะนัลลซีกานูยะมะลูน คนที่มีอีหม่านและคนที่ปฏิบัติอามันที่ซอและอัลลอฮ์จะลบล้างบาปของเขา ละนุกัฟฟิรันนะอันฮุมซัยอาติฮิม วะลีนัจซียันนะฮุมอะฮซะนัลลซีกานูยะมะลูนและอัลลอฮ์จะตอบแทนเขาในสิ่งที่ดี วันนี้ถามว่าใครไม่เคยทำความผิด บางคนก็บอกฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเคยทำเปล่าแต่ฉันรู้ว่าฉันไม่เคยดื่มสุราอัลฮัมดุลิลละห์ฉันไม่เคยเสพสิ่งมึนเมาอัลฮัมดุลิลละห์ฉันไม่เคยเล่นการพนันอัลฮัมดุลิลละห์ สิ่งที่เป็นบทลง บทบัญญัติที่อัลลอฮ์ห้ามไว้ใหญ่ๆเราบอกเราไม่ได้ทำไม่ได้ทำอัลฮัมดุลิลละห์ แต่คราวนี้เรามาย่อยเรื่องต่อไปอัลลอฮ์บอกไม่โกหกเคยโกหกไหม อัลลอฮ์บอกไม่ให้นินทาเคยนินทาไหม มันก็หนีไม่พ้นในวงจรชีวิตว่าวันนี้เราบอกฉันไม่เคยนินทาแต่นั่งวงกับคนอื่นทุกเช้าเลยเขาคุยเรื่องของคนอื่นก็เราก็ฟัง ในส่วนตัวผมนะบางทีผมนั่งดูข่าวตอนเช้าๆเนี่ยนะ ในช่วงที่ไม่สบายมีอยู่ทีเลยก็นอนเปิดโทรทัศน์ดูเนี่ยนะ นั่งฟังไปฟังมาคิดเองว่าตกลงเรานั่งฟังข่าวทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราฟังเขานินทากันไหม ข่าวสมัยก่อนผมว่าไม่ใช่แบบนี้ข่าวสมัยก่อนเขาจะมาอ่านว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ยังไงแล้วเขาไม่มีมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ในข่าวอ่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนั้นน้ำท่วมอ๋อตรงนี้ไฟไหม้นะครับแล้วก็จะเริ่มจากข่าวในสำนักพระราชวังก่อนใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็จะเรียงไปเอานายกไล่มาไล่มาแต่ปัจจุบันข่าวนั่งดูแต่ละช่อง เรื่องชาวบ้านดังนั้นเลยแล้วก็ไปยุ่งกับเขาไปอะไรไปเติมอะไรประมาณเนี้ยข่าวควรจะอ่านไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำไป แต่บางข่าวอ่านกับสิบนาทีเลยเหมือนคล้ายๆว่า ขายข่าวได้เนี่ย ผมกำลังมองว่า แบบเนี้ยถ้าเรานั่งดูทั้งวันทั้งวันเนี่ยมันจะใช่ไหมกับการที่เราไปฟังในสิ่งที่เขาพูดถึงเรื่องของคนอื่นถึงแม้เป็นเรื่องจริง เหตุการณ์เกิดขึ้นแต่เราเริ่มไปใส่เยอะไหม เราไปเติมเองเยอะไหมคิดว่าคนนั้นน่าจะคนนี้น่าจะผมเลยว่า ไม่ดูแล้ว เอาเราจะรู้เรื่องได้ไงไม่รู้เรื่องมันก็ได้อะไรที่อยู่ในกุรอานเรายังรู้ไม่หมดเลย แล้วก็ข่าวแต่ละวันเราก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆมันมาตามนั้นหมดเลย มีไม่กี่เรื่องหรอกที่เราเห็นข่าวอยู่ในปัจจุบันฆ่ากันตายคนติดยาอะไรประมาณเนี้ย เราก็ขอดุอากันแล้วกันยิ่งดูทุกวันมันก็จะยิ่งอะไรนะเดี๋ยวจะเป็นโรคจิต ไปดูอะไรที่มันสวยงามไปดูอะไรที่มันเป็นความดีงามดีกว่าถ้าสมองเราอยู่เราเห็นสิ่งที่มันเป็นความดีงามเราก็จะมีแต่ความดีงาม ดังนั้นอายะแรกที่บอกว่าวันนี้เราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไรบ้าง ยิ่งช่วงสงกรานต์เห็นไหมครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เลย ออกเดินทางไป <coughs> ที่บ้านพระโขนงกลับรถจะขึ้นทางด่วนพระรามเก้าเขาจะมีงานอะไรของเขา มองแล้วตกใจเลยก็คือว่าเอ้าเดี๋ยวนี้คนเขาใส่ชุดชั้นในมาเดินบนท้องถนนกันแล้วหรือ ผมใช้คำนี้เลยนะ คือมันเหลือจนกระทั่งว่าอะไรคนสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่เคยนุ่งกางเกงขาสั้นเดินบนท้องถนนใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้ไอ้ชุดที่มันเดินนะมันเหมือนชุดที่มันอยู่ข้างในใช่ไหม เขาบอกว่าอาจารย์ตกรุ่นแล้วมันเทรนเทรนบอกว่าเทรนเทรนผมไม่รู้ว่า มันเป็นอะไรที่บอกเขาใส่ก็เรื่องของเขาเขาไม่ใช่ผู้ศรัทธาแต่เราเนี่ยอยู่บนท้องถนนกับเขาแล้วเราเห็นเนี่ยทำยังไงต้องบอกอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ไอ้นี่แค่บอกก็ถามว่าเราก็ไม่ได้ไปให้ดูเราไม่ได้ไปดูแล้วเราไม่ได้ให้เขาใส่แต่เราไปอยู่บนท้องถนนร่วมกับเขาแล้วเราเห็นเราก็ต้องบอกว่าอัลลอฮ์จะเอาบาปเราเปล่าเราก็ไม่รู้ เรามองแล้วเราก็ต้องละแล้วเราก็ต้องอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ดังนั้นถึงบอกอย่าบอกว่าใครไม่มีบาปเลย แต่ละคนมีบาปไม่รู้มันจะมาอย่างไงขึ้นรถโดยสารประจำทางวันนี้เห็นไหมครับ เรื่องของอะไรเสียงเพลง อ่าบางคนบอกเสียงเพลงฮารามและเราก็ต้องฟังเพราะมันเป็นรถสาธารณะ เราบอกเราไม่ได้เปิดเขาเปิดแต่เราอยู่บนรถไงอ่ะงั้นถ้าเราบอกว่าถ้ามีเพลงเราจะลงไม่ได้กลับบ้านหรอกรถทุกคันเดี๋ยวนี้มีหมดแล้ว เห็นไหมครับแม้กระทั่งรถแท็กซี่ซึ่งเราเช่าเราจ่ายเราก็จึงบอกว่าอัลลอฮ์จึงให้สัญญากับเราว่าถ้าเราเป็นคนที่มีอีมานแล้วเราปฏิบัติอามันที่สอนแล้ว เราละหมาดฟัดดูเราละหมาดสุนัตเพิ่มเราอ่านกุรอานอัลลอฮ์จะช่วยให้ความดีเนี่ยมันไปลบล้างสิ่งที่เป็นบาป เดี๋ยวเรามาฟังกันใน ตอนถัดไปนะครับว่าคนที่ปฏิบัติอามันอิบาดะห์ตอนแรกตอนนี้ตามอายะห์กุรอานในซูเราะห์อังกะบูตอายะห์ที่เจ็ดอัลลอฮ์จะลบล้างบาปกับสิ่งที่เขาทำผิดและอัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีกว่าขออัลลอฮ์ทรงประทานให้กับเราเช่นนั้นและขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษกับเราและตอบแทนสิ่งดีๆให้กับเราทุกคนครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์